สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลเนาะมื้อนี้ก็มาอยู่กับสองสาว ออโตน้อยเก่าเลยพี่น้องเดี๋ยวสาวออสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนเนาะพี่น้องสวนหยังเลย
สวน
สวนแคนบ่บ่แม่นสวนอิหยังเนี่ยไผแคนอยู่ไส
แก้ว แข่งดูพูน
เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะพี่น้องว่ามันสิมีหยังแหน่เนาะอยู่สาละวันสาวออก็บ่ได้
ทางมันเหรอ
นี่ก็หมู่ของสาวออเองเด้อพี่น้องที่พามาเนาะไปจะสิพาเขาไปไสจะพาย่างโลด
ใช่จะไป
<laughs>
ใช่หัวอยู่นี่เนาะ
เออก็สิมาหลินเนาะพี่น้องหลังจากที่เฮาเลิกเฮ็ดกิจกรรมแบบว่า ทางหญ้าหรือว่าออกแรงงานร่วมกับหมู่เบิดทุกคนเนาะพี่น้องนี่หมู่สาวออก็สิพาย่างขึ้นมานี่เนาะ อุ้ย ขึ้นไปเลยเนาะ <laughs> ว่าลิน
ไป อยู่บ้านไหน
อยู่แถวคำวอนพู้นจำปาสัก มาขอผู้บ่าวเนาะพี่น้อง <laughs> ผู้บ่าวก็มีเยอะจ้า <laughs> นี่บรรยากาศกะสีอยู่ประมาณนี้เนาะ
นี่แหละเขาไปสู่มาแต่บ่ม่วนได้
<laughs> เราบ่เคยมาจักเทื่อ
ใช่
ฮะอยู่นี่เลย
เคยก็เข้าว่าดอกไม้ยางดอกไม้
หาไว้ดีบ่เสี่ยว
งามงาม
สวยสดงดงามเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาพี่น้องเลาะตาม เลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องว่าสิมีอิหยังแหน่ ให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะ สะออสิพาทุกคนไปเลาะเนาะพี่น้องแบบว่าสะออก็บ่เคยมาจักเทื่อเนาะตอนนี้ก็มากับหมู่เดี๋ยวเราสิไปเดินตอนนั้นก่อนไปเสี่ยว นี่ก็สิเป็นเดินเนาะพี่น้องโอ้ เป็นบอนถ่ายรูปเนาะใครอยากมาถ่ายรูปอยู่สาละวันก็มาได้เด้อพี่น้อง คนก็บ่ค่อยหลายเด้อเสี่ยวเสี่ยวเข้าไปนั่นนี่ก็ได้จ้ะ
ไหล
บรรยากาศก็ดีเนาะประมาณนี้สวยงามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ
สวยงาม
นี่พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งดู งามดีๆเขาเจ้าก็มาตัดนี่เขาเจ้าบ่ได้ตัดเป็นมันตรงนี่เนาะเสี่ยวเนาะ
เออเขาบ่ได้ตัด
คันเขาเจ้าบ่ได้ตัดนี่มันสิโป่ง อันพอแล้วเสี่ยว นี่ก็สิเป็นหมู่เด้อจ้าหมู่สาวออเองกับพี่น้อง สิได้เห็นหน้าเพิ่นเด้ออยู่ดอกเนาะ
ทางบ้านเฮาอยู่ดอก
<laughs> เพิ่นสิพี่น้องสิได้เห็นหน้าหมู่ของสาวออเด้อเพราะว่าเฮียนสร้างคู่นำกันเนาะพี่น้องพี่เสี่ยวไปหานั่งทางต่างพี่นะไปทาง คนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะเพิ่นสิเป็นถ้าสิหลายก็สิหลายยามมื้อแลงเนาะหน่อยเนาะ
ยามแลงหลาย
ก็สิเป็นหมองนั่งเนาะพี่น้องนั่งส้ม อ้าวเดินกับมากวางมันได้ ฟูนย่างไปฟูปะ อุ้ยมองนั่งมอง นี่เนาะพี่น้องนี่เด้ สวยสดงดงามเด้อประเทศลาวเนาะ ผู้สาวสางคู่ มาเลาะ <laughs>
กลัวรถกู เดี๋ยว
หืม
กลัวรถกู
เอาของหมู่แล้วไปจอดไว้หันว่าซะ <laughs> มีแต่เดินเนาะพี่น้อง มีแต่ต้นไม้เดินบรรยากาศดีดีเด้อ
น่าไปอยู่ยืนอยู่บ่
ใส่เสียว
ไม่ได้เข้าเหมือน
บรรยากาศ ออกอะสิใส่สุดนักเรียนเด้อพี่น้องโย่กับเสี่ยวเนาะ <laughs> อีท่านนี้สะออกก็สิเลาะแล้วเด้อพี่น้องเนาะนี่ คนก็สิบ่ค่อยหลายนี่สะออกก็สิเมื่อแหละเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิบ่มีหยังได้เด้อพี่น้อง จะได้ก็เป็นกำลังใจให้สองสาวออโตน้อยเด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบาย